วันนี้นะจะพาทุกคนมาเดินหาไอเดียที่แมคโครนะคะสำหรับคนเป็นมือใหม่กำลังคิดว่าจะเริ่มหาอะไรมาขายดี หรืออยากทำเป็นอาชีพเสริม ขายอาหารที่บ้านอาจจะผ่านแอป Delivery ที่ตลาดนัด หรือว่า Pre-order ไปที่ทำงานอะไรแบบนี้นะคะ เราก็มาดูไอเดียกันดีกว่าเนาะว่าที่แมคโครมีของอะไรน่าสนใจที่จะเอาไปขายได้บ้างนะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์นะ ถ้าแมคโครอยากสปอนเซอร์หนูก็จ้างได้นะคะนะเพราะฉะนั้นแบบมันกว้างนะ เราก็เลยจะแบ่งออกเป็น 3 part นะคะ part แรกก็คือของหวานนะ แล้วก็ ตอนที่ 2 เราจะทำเป็นของคาว แล้วตอนที่ 3 ก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้ของหวานนะ เราก็ต้องบอกข้อมูลเพื่อนๆก่อนว่าเราเคยทำของหวานขายผ่านแอป Delivery นี่แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบบูมปังมากอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราก็มองว่าของคาวอ่ะมันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต้องกินทุกวันเนาะ คือคนเราหิวข้าวก็ต้องกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของหวานเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่แบบเพิ่มเติมมาในแต่ละวันนะ เราก็มองว่ามันอาจจะการขายสภาพคล่องอ่ะมันไม่ได้ดีเท่าของคาวนะคะ ซึ่งของหวานเนี่ยมันต้องทำเตรียมล่วงหน้าเยอะนะ สมมุติว่าเราคิดว่าเราจะทำแบบวาฟเฟิลไหมทำแป๊บเดียวแล้วก็ออกเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าแป้งอ่ะต้องเตรียมนะคะ แล้วก็ต้องมีเวลาพักแป้ง เพื่อนๆก็ตกลงเหตุผลกับตัวเองได้นะว่า ถ้าเราทำเตรียมไว้มันจะมีความเสี่ยงนะที่เราจะขายไม่ออกนะคะ ถ้าขายผ่านแอปอย่างเดียวนะ อาจจะเหมาะกับบ้านที่มีหน้าร้านด้วยนะแบบว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วหุ้ยหอมกลิ่นอะไรน่าสนใจหรือว่ามันค่อนข้างเหมาะกับการทำเตรียมไว้ล่วงหน้าในปริมาณที่เรารู้คนที่จะซื้อจำนวนหนึ่งนะคะ ก็คืออย่างเราถ้าเราทำของหวานนะ เราก็จะเปิดกลุ่มนะคะ เปิดในกลุ่มไลน์ที่ทำงานหรือในกลุ่มไลน์หมู่บ้าน เราจะรู้จำนวนปริมาณที่แน่นอนของคนที่สั่งแล้ว แล้วเราจะทำเกินมาเพื่อขายในแอปด้วยแบบนี้ค่ะ อันนี้ค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าถ้าแบบทำตั้งใจเลยว่าจะขายในแอปบางอย่างนะคะ ที่แบบว่าเราสั่งกินทุกวันนะ แล้วก็มันอาจจะเหมาะกับฤดูตอนนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกคือ 36 องศานะ ก็คือเราอ่ะช่วงนี้กินอันนี้บ่อยมากเลยนะคะ ก็คือสมูทตี้ที่มันมีผลไม้เข้าไปใส่ด้วยจะเป็นโยเกิร์ตปั่นกับผลไม้นะคะ เดี๋ยวไปดูราคากันว่าถ้าเราจะทำขายเราควรจะมีทุนอยู่เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวลงไปดูที่แมคโครกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาที่แมคโครแล้วนะ ก็มันก็จะมีของแบบพวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยน่ารักแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมนะ ราคา 450 บาทนี่คือได้ 96 ชิ้นเลยนะคะ ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะประมาณแค่นี้นะคะ โอ้ยนี่ก็เค้กแบบมินิเค้กนะคะ เค้กวานิลา 600 บาทเหมือนกันนะคะ 96 ชิ้น แล้วก็จะเป็นเค้กกาแฟนะ คือแบบถ้าเราทำเองเราคิดว่าต้นทุนเราสูงกว่านี้อีกอะ แล้วก็อันนี้นะคะโอ้ยน่ากิน อันนี้คือ อะไรเอ่ย เอแคร์ไส้ครีมข้าวโพดนะคะ โอ้โฮ ฉ่ำมากแล้วก็ลูกใหญ่อย่างนี้เลยนะ 6 ชิ้นนะคะ 50 บาทนะ ชิ้นละไม่ถึง 10 บาทเลยเนาะ แล้วก็จะมีพวกเนยแล้วก็ช็อกโกแลตไซรัปพวกนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูราคา ตอนนี้เขาลดราคาอยู่ด้วยนะ โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกขนมปังนะคะ ขนมปังที่แบบว่าเอาไปทำเป็นเบอร์เกอร์ต่อได้นะ เราก็เอาไปผ่าแล้วก็ใส่ไส้อะไรพวกนี้นะคะ 12 ชิ้น 36 บาทนะ ถูกมากเลยนะคะ มีผงโกโก้ด้วยนะ 180 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้คือเบอร์เกอร์จริงนะคะ ข้างบนนั้นเล็กนะ อันเมื่อกี้คือ soft roll นะคะ ไม่รู้พูดผิดหรือเปล่าไม่เคยซื้อนะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เคยซื้อไปทำกินเองเล่นๆนะ ก็โอเคนะคะ ใช้ได้นะ มีงาอะไรให้เรียบร้อยไม่ต้องมาอบเองนะคะ มีทั้งหมด 6 ชิ้น 34 บาทนะ แล้วก็อันนี้คือขนมปังแพรนะคะ ก็ เหมือนขนมปังให้ปลาเลยเนาะ แต่ว่าเอาไปย่างนะคะ ก็อร่อยนะ ก็ทานเนยนะคะ ก็เผื่อเพื่อนๆได้ไอเดียนะ แล้วก็อันนี้คือขนมปังกะโหลกใช่ไหมคะ ที่เขาไว้ทำฮันนี่โทสต์หรือปังเย็นนะ 33 บาท ได้ทั้งหมด เราจะตัดได้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ต้นทุนก็ประมาณนี้เนาะ น่ากินนะ ถ้วยทาร์ตแบบนี้เนาะ สำหรับคนที่จะทำแบบ ทาร์ตผลไม้สดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบทาร์ตหวานกับทาร์ตเค็มนะ ทาร์ตเค็ม 195 บาท 56 ชิ้น แล้วก็ทาร์ต หวาน 185 บาท 52 ชิ้นนะคะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง พวกมาการีนเนาะ บางคนก็คือ ลดต้นทุนการใช้เนยก็จะใช้มาการีนแทนนะคะ มีแบบกลิ่นเนยสด เป็นมาการีนต่างๆนะคะ ส่วนทางนี้ มีอันนี้ก็เอาไว้ใส่ป๊อปคอร์นนะคะ 65 บาท บัตเตอร์ครีมนะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นสีผสมอาหารแล้วก็กลิ่น มีวานิลาแมคคอมิกลดราคาด้วยนะคะ ต่อมาตรงนี้ก็เป็นขวัญใจนักจัดเบรกนะคะ ก็จะมีครัวซองแบบชิ้นใหญ่นิดนึงนะ 4 ชิ้น 65 บาท คือเรากินมาตั้งแต่เด็กๆนะ เพราะว่าเมื่อก่อนบ้านใกล้แมคโครนะคะ ตอนอยู่ต่างจังหวัด หอมนะ มันหอมฟุ้งไปทั้งห้างเลยนะคะ เวลาเขาอบใหม่ๆ อันนี้เป็นแบบใหม่พรีเมียมนะ ก็ 4 ชิ้นเหมือนกันแต่ 72 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะ ที่ตอนนี้กำลังฮิตนะคะ แบบขายเป็นชิ้นเล็กๆนะ ใส่ในกล่องเบรกนะคะ ก็ 65 บาทนะ จะได้ 65 บาทได้ 10 ชิ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้เราเคยซื้อไปทำแล้วเพื่อนๆ บางอันคือแบบรูปทรงมันจะไม่ได้นะ คือมันจะไม่สวยเท่ากันทุกอันนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะซื้อไปกินเองหนึ่งนะคะ มุมนี้นะก็จะสำหรับคนที่แบบว่าอยากลองทำแซนด์วิชขายนะคะ ก็จะเป็นขนมปังแซนด์วิชนะ 600 กรัมนะคะ 35 บาท เดี๋ยวมานับดูว่าได้กี่แผ่น โอ้ยอันนี้เป็นสีดำมองไม่เห็นกะเอาแล้วกันเนาะ 1 2 3 4 5 6 7
8 9 10 11 3 4 5 6 8 9 20 21 22
3 24 25 ประมาณ 25 แผ่นนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะแผ่นละบาทกว่าๆนะคะ มียี่ห้ออื่นด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Daily Fresh Bake นะคะ 56 บาท เมื่อกี้ 35 บาทนะ แต่ว่า อ๋อ มันได้ 960 กรัมนะคะ เกือบ 2 เท่าของเมื่อกี้นะ เขามีแพ็คเล็กด้วยสำหรับแบบทดลองทำ 32 บาท กินเองที่บ้านก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีฟาร์มเฮาส์ด้วยนะ แล้วก็นี่นะคะ ขนมปังที่แบบว่าบาเก็ตนะ คือแบบ บางคนที่ขายสเต็กนะ ก็ใส่นี้เข้าไปด้วยนะคะ แบบใส่แบบเนยกระเทียมย่าง จริงต้นทุนมันถูกมากเลยนะ แล้วก็ใส่เคียงไปมันก็จะเพิ่มแบบความเก๋นะ ที่ร้านอื่นไม่มีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาจริงๆถ้าอบอร่อยมันจะอร่อยนะ
แล้วก็อันนี้นะทุกคนไอเทมลับที่แบบว่า ใครไม่รู้แต่เรารู้นะ คือมันตกอันละ 80 ใช่ไหม ก็คือ 8 4 โอ๊ยตายแล้ว นอนไม่พอนะ คิดไม่ออก อันละ 20 บาทนะ เนี่ยค่ะ Honey Toast ที่แบบว่า โอ๊ย เนยฉ่ำๆ คือเขาใส่เนยให้ด้วยแล้วนะ คือถ้าเราไปซื้อเนยหรือมาการีนมาทาเองเผลอๆแพงกว่าอีกนะคะ ก็เอาไอติมใส่แล้วก็กล้วย แล้วก็ราดพวกไซรัปต่างๆก็ได้เลยนะ อร่อยด้วยนะคะ ไม่ต้องลุ้น แล้วก็มีชีสทาร์ตด้วยนะ ใส่เตาอบได้เลยนะคะ 12 ชิ้น 285 บาทเท่านั้น แล้วก็นี่ยอดฮิตช่วงนี้นะคะ ครัวซองใส่เตาอบได้เลยเหมือนกัน 200 บาท 12 ชิ้น อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่ง เอายี่ห้อเดียวกันคนละแบบนะคะ มินิครัวซอง เมื่อกี้เป็นครัวซองใหญ่ 20 ชิ้น 185 บาท สนใจก็ตามมาได้นะคะ แล้วก็นี่สำหรับคนที่แบบว่ากิจกรรมยามว่างกับลูกๆ แป้งพิซซ่า เอาชีสโรยหน้าต่างๆ ใส่ไป 55 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ 3 แผ่น โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อนะคะ โอเค มาในหมวดของน้ำตาลเบเกอรี่ต่างๆนะคะ มันก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งเนาะ ราคาก็ตามนี้เลย เบกกิ้งโซดานะคะ เจลาติน เจลาตินเหมือนกันนะคะ ยีสต์นะ มีแทบทุกประเภทเลยนะคะ instant นี่เจลาตินกับ cream of tartar ใช้ใส่ตอนทำเค้กอะเนาะค่ะ แล้วก็สารเสริมต่างๆนะ
มีผงแอลมอนด์ด้วยนะคะ เยลลี่ต่างๆ เอาไว้ท็อปปิ้งเนาะ มาร์ชเมลโล่นะคะ ช่วงก่อนตอนปีใหม่ soft cookie ดังมากเลยเนาะ คือเราก็กินไปหลายชิ้นมากเลยนะคะ อุดหนุนเพื่อนๆนะ ชอบนะ อร่อย แต่ก็คืออ้วนจัดเต็มนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ย filling ต่างๆ นี่คือใส่พวกบลูเบอรี่ชีสพายนะคะ เราก็ซื้อพายตรงนั้นก็ได้ แล้วก็มาประกอบร่างกับอันนี้เนาะ แล้วก็นี่นะคะ ไส้ใบเตยต่างๆ ที่แบบโอ้ยต้องตื่นแต่เช้ามากวนเอง เขาขายแค่ 41 บาทนะ อยากร้องไห้นะคะ ถูกมากเลยอะ วานิลา ส้ม สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ มีหมดเลยนะคะ สตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่ without อีหยังนี่ without puree filling chocolate นะคะ นี่ก็ช็อกโกแลต อันนี้บลูเบอรี่ไซส์ใหญ่แน่เลย แล้วก็อันนี้ใบเตย คือเห็นแล้วอยากกินขนมปังนึ่งมากเลยนะคะ อ๋อ มีแบบไซส์เล็กด้วยนะ สำหรับแบบอยากลองทำ เนี่ย ลองทำเซตเล็กๆแบบ10 ชิ้น 20 ชิ้น ทดลองตลาดบ้านเราก่อนก็ได้นะ 35 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็นี่ของแมคโครเองนะ 38 บาท ถูกมาก อันนี้แบะแซก็จะเพิ่มความเหนียวความวาวนะคะ 40 บาท แล้วก็ผงนมต่างๆเนาะ เขาก็จะใส่เค้กนะคะ เพิ่มกลิ่นความหอม มีช็อกโกแลตชิพ แล้วก็มีวอฟเฟิลสำเร็จรูปด้วยนะคะ ก็จะมีแป้งสาลี แป้ง butter cake นะคะ ไม่ถึงไหนนะคะ เดินมาอีก3ก้าวต้องมาแวะตรงนี้ก่อนนะ ก็คือเพื่อนๆที่ทำเบเกอรี่แบบพวกวุ้นผลไม้เนี่ยลองใส่ผลไม้สดที่แบบมันหายากๆแบบนี้นะคะ ที่จริงราคามันไม่ได้แพงเลยนะ ก็คือตกลูกละประมาณแบบเกือบ10 บาทนะคะ ช่วงนี้ราคาลงนะ เมื่อก่อนเราซื้อแบบ79 บาทอะไรอย่างงี้นะ ก็คือแบบใส่แล้วมันก็จะแบบเพิ่มมูลค่าได้เนาะ หรือว่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ก็แบบว่าหั่นมาเป็น top สวยๆนะ จะทำให้ขนมเราดูแพงขึ้นมาอีกนะคะ 250 กรัม 159 บาท แต่ถ้าซื้อแบบเป็นลังก็จะถูกกว่านะ แต่สำหรับคนเริ่มต้นก็คือลองน้อยๆก่อนนะ เผื่อผิดหวังนะคะ มีบลูเบอรี่ 59 บาทเองอะ อร่อยนะบลูเบอรี่ที่นี่ก็หวานอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้คือมาจากเกาหลีนะ กล่องละ 160 บาท 250 กรัมนะคะ แพงกว่าเมื่อกี้ 1 บาทเท่านั้นเองนะ อ๋อ เมื่อกี้โคเรียนเหมือนกัน แต่คนละยี่ห้อนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อนะ มากอันนี้ นาเวลนะคะ คือแบบว่าหั่นน่ะ หั่นให้มันเป็นชิ้นชิ้นเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็เอาไปวางบนพวกเค้กส้มอะไรอย่างงี้น่ะ คือสวยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ มันจะแบบไม่เปรี้ยวจัดนะ หอมกลิ่นเปลือกส้มด้วยนะคะ ผลไม้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนของเนยนะคะ แล้วก็ชีสต่างๆนะ อันนี้นะมี ยี่ห้อที่เพื่อนเราแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากทำแซนด์วิชนะ ก็เป็นยี่ห้อนี้นะคะ คือเฉลี่ยต่อแผ่นมันจะถูกมากเลยนะ ก็เป็นอันนี้ก็ได้นะคะ 329 บาทนี้คือได้แบบ เยอะมากอะทุกคนเนี่ยทำแซนด์วิชอะ ต้นทุนไม่ได้สูงเลยนะคะ แต่ถ้าซื้ออย่างเงี้ยเป็นแบบแพ็คเล็กๆอย่างเงี้ยแพงนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะ เราซื้ออันนี้ไป อร่อยนะทุกคนกินเอง กินหมดนี้ก็คือแบบสโตรกถามหานะคะ ก็จะมี2แบบนะสีส้มกับสีเหลืองแบบนี้นะคะ สีส้มนี่ก็คือเพื่อนนะที่ทำร้านเบอร์เกอร์แนะนำมาว่ามันใช้สำหรับอาหารคาวที่แบบว่าเสิร์ฟร้อนนะคะ อันนี้อาจจะเป็นแบบแซนด์วิชนะที่แบบกินเย็นๆได้ก็จะสีนี้นะคะ หรือเอาไปใส่แบบในไส้ครัวซองอะนะคะ เป็นแบบครัวซองแฮมชีสอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะแบบอร่อยนะคะ มันก็เป็นชีสแบบ ชีสจิ้มกับเฟรนช์ฟรายนะ มี truffle mayo ด้วยนะ แล้วก็นี้นะขวัญใจเด็กอ้วนนะคะ เราชอบมากนะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ ก็คือแบบว่าบางทีเราแบบทำเป็นแบบ พิซซ่าก็ได้นะ เราซื้อแป้งพายนะคะ วางในถาดฟอยล์ทุกคนนึกภาพออกไหม แล้วก็ใส่แฮม ใส่สับปะรด ใส่มะเขือเทศนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ top อันนี้ลงไปเยอะๆนะ หรือว่าผักโขมก็ได้นะคะ อบชีสนะ คืออันเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย 20 โลนะคะ ตายแล้ว 815 บาทนะ หรือว่าถ้าจะลองทำทดลองรสชาติดูก่อนก็เอาแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เกาด้านะ ไม่ใช่มอสซาเรลล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาชีสยืดๆต้องมอสซาเรลล่านะ เนี่ยพวกเนี้ยได้นะคะ ถ้าแบบเป็นเชดด้านะมันจะไม่ยืดนะคะ จะได้กลิ่นนะ พาเมซานอย่างเงี้ยไม่ยืดนะคะ แต่ว่าถ้าใส่มันจะหอมมากเลยนะ มีโปร1แถม1ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเนยนะคะสำหรับเพื่อนที่ทำเยอะๆแบบขนมปังปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าซื้อเป็นแบบแพ็คใหญ่แบบนี้นะคะ มันจะคุ้มกว่านะ เพราะหารออกมาแล้วมันจะถูกนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ไปทากับขนมปัง บาเกตที่แบบว่าอันใหญ่ๆเหมือน ไม้ตีของเฟสโซนได้นะ นี่เขาก็ผสมมาให้แล้วเราแค่ทาและย่างเลยนะคะ ก็เนยก้อนนะ ก็ทั่วๆไปนะคะ เหมือนที่เราเจอกันตามห้างสะดวกซื้อต่างๆนะ ไอเทมลับนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบโยเกิร์ตแบบนี้นะคะ เอาไปปั่นกับผลไม้ที่อยู่ใน freeze นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะ อร่อยมากเลยทุกคน โดยเฉพาะยี่ห้อนี้นะ เพื่อนๆต้องไปลองทำดูนะคะ อันนี้ Richesse โยเกิร์ตไม่ใช่อันนี้นะ มันคืออันนี้นะคะ 265 บาท หรือเพื่อนๆจะลองยี่ห้ออื่นก็ได้นะ มันก็จะ แบบสดชื่นนะแล้วก็อิ่มด้วยนะคะ เราลองซื้ออันเล็กไปก่อนก็ได้นะ2กิโลแต่ว่าเขาไม่ติดราคาเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะ เพื่อนๆก็ลอง search จากเว็บแมคโครได้นะคะถ้าสนใจแต่ว่าแบบอันเนี้ยแบบแกลลอนเนี้ย5ลิตรนะราคา265บาทนะคะ หรือแบบเราเคยทำงานร้านกาแฟนะเขาก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละนะสมมติทำ mango smoothie นะคะก็คือใส่อันเนี้ยครึ่งถ้วยนะ ก็จะตกแบบแก้วละ7บาทใช่ไหมคะ หมายถึงต้นทุนแค่โยเกิร์ตอย่างเดียวเนาะมะม่วงสุกก็อาจจะแบบไม่ได้แพงมากแบบเนี้ยแล้วก็ขายประมาณ60-70บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนวิปครีมนะคะ คือวิปครีมเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้จุดประสงค์ของการใช้นะ สมมติว่าเราจะไปทำเบเกอรี่ที่แบบว่าในตลาดที่แบบอากาศร้อนๆนะคะ หรือว่าเราทำตอนเช้าแล้วไปส่งตอนกลางวันที่เราไม่มีตู้เย็นอย่างเงี้ย เพื่อนๆต้องใช้แบบ non dairy นะคะ หรือว่า half นะ ก็คือไม่ได้ทำจากนมแบบนมวัว 100% นะคะ เราจะให้เพื่อนๆดูว่ามันจะมีทั้งแบบ cooking นะ นี่คือใส่ในพาสต้าหรือใส่ในแกงอินเดียนะคะ มันจะเพิ่มความข้นเนาะ อันนี้ก็ for cooking เห็นไหมคะ แต่อันเนี้ยถ้าเป็นวิปปิ้งครีมอย่างยี่ห้อเนี้ยนะคะ คือมันเป็นแบบนมแท้ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นอยู่แบบข้างนอกมันจะไม่ไหวนะคะ แต่ว่ามันอร่อยนะ มันมันแล้วก็จืดนะคะ เน้นแบบหวานมันนะ แบบทำน้ำปั่นข้างล่างหวานๆข้างบนมันๆอร่อยมากนะคะ หรือว่าเค้กอะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็จะมียี่ห้อประมาณนี้นะคะ ราคาตามนี้เลย โอ้ยไฟมันแบบ ดิสโก้มากเลยนะคะ ส่วนยี่ห้อที่เราใช้ประจำไม่มีขายที่นี่นะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ยี่ห้ออาร่านะคะ เนี่ยอย่างอันนี้คือ half cream นะคะ อยู่ข้างนอกพอได้นะ เพื่อนๆต้องแบบศึกษาก่อนจะมาซื้อนะคะ เพราะว่าราคามันสูงนะ แล้วก็คือใช้แล้วว่าเก็บไม่ค่อยได้นะคะ เอาไปแช่ฟรีซไม่ได้นะ ไขมันมันจะแตกตัวนะคะ เวลาละลายกลับมานะ หรือว่าเพื่อนๆที่แบบว่าโอเคฉันจะทำโยเกิร์ตเองนะ ก็มาดูราคานมสดได้ ก็คือเราแบบ ถ้าเพื่อนๆที่เคยทำโยเกิร์ตนะ ก็คือเราเลี้ยงหัวเชื้อเอาไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็ เอามาหมักกับโยเกิร์ตเดิมนี้แหละ ตั้งต้นที่เดียวนะ เราก็จะได้โยเกิร์ตอีกมากมาย ดูอย่างอื่นกันต่อนะ ต่อมาที่โซนแช่แข็งนะคะ เนี่ยอย่างเสาวรสเนาะ เขามีแบบ แยกเมล็ดไปให้ด้วยแล้วนะคะ 1,000 กรัมนะ อันนี้แบบมีเมล็ดนะคะ ยี่ห้อของแมคโครนะ น้ำมะนาว แท้นะคะ ไม่รู้เป็นยังไงนะ ไม่เคยใช้ แต่เสาวรสคือเราเคยกินจากร้านอื่นๆนะ ก็ได้อยู่นะคะ ถุงละ 149 บาทนะ คือถ้าเพื่อนๆที่เคยทำน้ำปั่นขายอะไรพวกเนี้ยนะ เราจะรู้เลยว่าเสาวรสเนี่ยใส่นิดเดียวนะคะ พลานุภาพทั้งกลิ่นทั้งความเปรี้ยวรุนแรงมากนะ คือ 1 กิโลนี่ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมะนาวอีกเนาะ ช่วงนี้มะนาวแพงนะคะ หลายร้านเขาก็เลือกที่จะใช้แบบนี้เนาะ ซึ่งเนี่ย 119 บาทนะ 1 กิโลนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพีชนะคะ พีชสดก็ไปใส่ในเค้กในเบเกอรี่ได้หลายอย่างนะ กีวีแช่แข็งนะคะ บางร้านสมูทตี้น้ำปั่นอ่ะเขาก็คือจะใช้อันนี้แหละนะคะ ปั่นลงไปนะ ซึ่งเราชอบนะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆขายหรือทำกินเองลิ้นจี่โยเกิร์ตนะ the best มากนะคะ ต้องลองทำนะ แล้วก็อันนี้ส้ม ทับทิมแล้วก็อันนี้นะทุกคนสำหรับแบบเพื่อนๆที่สนใจทำข้าวโพดอบเนยแบบนี้นะ ก็จะถุงใหญ่ก็เริ่มอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวดูราคาให้นะ ราคาแค่65 บาทเองนะคะ อาจจะถูกกว่าเราแบบซื้อข้าวโพดมาแคะเองนะกว่าจะต้มอีกนะคะ อันก็จะเป็นพวกผักแช่แข็งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่นะคะ ที่แบบเป็นอีกเกรดหนึ่งนะ แบบราคาสูงนิดนึงนะคะ จะมีราสเบอร์รี่อะไรพวกนี้นะ ก็ถุงละ100กว่าบาทนะคะ ประมาณ149อะไรพวกนี้ แต่ว่าถุงมันเล็กกว่านะ นำเข้านะคะ จากชิลีนะถุงประมาณนี้เทียบกับมือเรานะคะ ซึ่งมือเราใหญ่นะทุกคนเทียบกับมือผู้หญิงทั่วไปไม่ได้นะคะ <laughs> แซวตัวเอง นี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ คือถ้าเป็นของแมคโครเองเขาจะถุงใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่ามากเลยนะคะ นี่ก็blackcurrant นะสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวดูราคาสตรอเบอรี่ นี่คือสตรอเบอรี่แช่แข็งเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าถุงมันใหญ่มากเลยนะ คือทำได้หลาย หลายรอบเลยแหละ เราเคยซื้อไปแบบทำปั่นกับเป็นน้ำปั่นนะคะ กินจนเบื่อ ถ้ากินคนเดียวนะคะถุงใหญ่อย่างนี้เลย อันนี้มัลเบอร์รี่นะ ราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็mix berry ผลไม้รวม นี่คือราคามันไม่แพงนะทุกคนสตรอเบอรี่เท่าไหร่ สตรอเบอรี่89 บาทเท่านั้น คือถูกกว่าสตรอเบอรี่สดเมื่อกี้เยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้250 กรัมคือ1/4ของอันนี้ราคา159เนาะ อันนี้แบบ mix berry แบบรวมนะคะ169 บาทแค่นั้นเองนะ โอเคปิดให้เขาก่อนไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อนะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบแบบแช่แข็งนะคะ ก็มีแบบนี้อีกนะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเขาจะเอาไปแต่งหน้าเค้กส้มใช่ไหมคะ คือ3กระป๋อง125 บาทนะ <laughs> คือแบบว่าใช้ได้เยอะมากเลยนะคะ เขาก็จะวางด้านบนแบบให้มันสวยๆอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดในน้ำเชื่อมนะ ก็คือผลไม้กระป๋องต่างๆที่เราคุ้นเคยกันนะคะ มีลิ้นจี่ มีแห้วนะ มีลำไยนะคะ แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะ แต่มันก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะว่าเราไม่ต้องแกะเองเนาะ บางขนมที่มันมูลค่าเพิ่มเยอะๆได้เราก็อาจจะคุ้มนะคะ มาดูสายขนมไทยบ้างนะ ก็จะมีใช่ไหมคะ ราคาประมาณนี้เลย มีหลายยี่ห้ออยู่นะ หลายไซส์นะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆนี้ด้วยนะ อันนี้ยี่ห้อของที่นี่เองนะคะ ตอนนี้อันยี่ห้อนี้ลดราคาอยู่นะ ไปโปรโมทให้เขาซะงั้นเลยนะ อันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากทำสลัดหรือว่าแซนด์วิชขายนะคะ มันก็จะมีน้ำสลัดครีมนะที่เขาทำไว้อยู่แล้วนะคะ อย่างอันนี้เนาะ มายองเนส 58 บาทนะคะ 1 กิโลนะคะ 1,000 กรัม อันนี้ก็สลัดครีมเหมือนกันนะคะ 58 บาทเท่านั้นนะทุกคน หรือว่าจะเป็นเนี่ยอันนี้ก็สลัดครีมนะคะ แพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ 67 บาท นี่คือได้แบบหลายเสิร์ฟมากเลยนะคะ นี่ก็สลัดครีมนะ แล้วก็อันนี้สมมติว่าขนมปังหน้าหมูหยอง อันนี้ก็ราดไปได้เลยนะคะ มายองเนสนะ for sweet bakery สำหรับขนมหวานนะคะ มี bread food ด้วยนะ 85 บาท เพื่อนๆก็เลือกเอาที่แบบลองชิมด้วยตัวเองดูก่อนเนาะ ก่อนขายจริงนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบราดแบบโรตีทอดก็ราดนี้เข้าไป โอ้อร่อยนะคะ สตรอเบอรี่ท็อปปิ้งนะ ราคาเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ 78 นี่ 78 เท่ากันนะคะ บลูเบอรี่ก็มีนะ อุ๊ย คาราเมลเท่าไหร่ คาราเมลท็อปปิ้งก็มีนะคะ 18 บาท นี่ก็จะเป็นแยมต่างๆนะคะ แยมสับปะรด 130 บาท นี่คือแบบเกือบ 2 โลนะ ก็มียี่ห้อแบบหลากหลายมากเลยนะคะ เนยถั่วที่ทุกคนรักนะ นิวเทลล่าอยู่ที่แผนกสุรานะคะ ไปอยู่ทำไมตรงนั้นนะ แล้วก็พวกน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง 3 ขวดนะ อ๋อ แพ็คละ 2 ขวด ประมาณขวดละ 100 เกือบ 160 นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ ก็จะเป็นพวกนมข้นหวาน นมข้นจืดต่างๆนะ นี่นมข้นจืดนะคะ 53 บาทนะ เท่าไหร่เอ่ย 1 กิโล ถุงใหญ่เลยนะ ก็มียี่ห้ออื่นด้วยนะคะ ทีพอต 44 บาท มีแบบกระป๋องด้วยนะ ตกกระป๋องละ 17 บาทนะคะ ต้องซื้อเป็นแพ็คนะ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้นะ จะเป็นแบบว่า เพิ่มความมันเหนือชั้นกว่านมข้นขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือเป็นพวกนมปรุงแต่งนมข้นจืดพวกนี้นะ แบบนี้นะคะ ใส่แล้วอร่อยอะ แต่ว่าต้นทุนจะสูงนะคะ ผงชา อันนี้ก็จะเป็นชากุหลาบนะคะ ที่แบบช่วงหนึ่งเขาฮิตเนาะ เท่าไหร่เอ่ย ชากุหลาบ 200 บาทนะคะ ถุงหนึ่งนะ ไม่รู้ชงได้กี่ครั้งนะคะ 150 กรัม อะไรอีก ชาแดงอัสสัม 100 บาท แล้วก็ช่วงหลังเราเห็นแบบคนใช้ยี่ห้อนี้ค่อนข้างเยอะนะ นิชาอัญชันนะคะ 100 ชากุหลาบ 100 เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นพวกชาต่างๆนะคะ ก็จะมีแบบ ทั้งแบบที่ชงนะ คือเมื่อก่อนเราต้องทำเป็นแบบใบชาแบบนี้ใช่ไหมคะ 70 บาทนะ แล้วก็มาชงก่อน แล้วก็ผสมนมใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้เขาก็มีเป็นแบบ อย่างนี้แล้วนะคะ ผสมน้ำร้อนได้เลยนะ ก็ราคาต่างกันไปตามรสชาตินะคะ อย่างชามะนาวก็จะ 95 บาท ชานมสีส้มที่เราชอบกินกันก็ 160 เนาะ น่าจะชงได้หลายแก้วอยู่นะ 29 แก้วนะคะ ชานมนะ โอเค มีแบบซองๆแบบนี้ด้วยนะ คือนึกถึงแบบว่า เรามาใส่สังฆทานนะ นี่ก็คือชาเขียวตรามือนะคะ นี่เป็นแบบว่าผงที่แบบเหมือนกาแฟโบราณนะ แต่เราชอบแบบนี้นะ หอมนะคะ 70 บาทนะ แล้วนี่ก็อีกไอเดียหนึ่งนะคะ คาราเมลคอนเฟลกเนาะ ที่ทุกคนฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ยี่ห้อ Kellogg's ก็จะ 114 บาทนะ ยี่ห้อ Nestle ก็จะประมาณนี้นะคะ 325 บาทนะ น่าจะไซส์นี้นะคะ ใหญ่มากเลยนะทุกคนเนี่ย ใหญ่กว่าอาหารแมวที่บ้านเลยนะ คือด้วยความที่มันเบาอะเนาะ แล้วก็ยี่ห้อของที่นี่นะคะ 147 บาทใหญ่มาก เนี่ยเนาะ 1,000 กรัมนะคะ คือ 1,000 กรัมของของเบาเนาะ มันก็ได้เยอะนะคะ ก็เนี่ยพวกโกโก้ครันช์เนาะ เผื่อเอาไปตกแต่งต่างๆนะคะ
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะ จากการที่ไปช้อปปิ้งกับเรามานะคะ ร้อนมากนะ ที่ได้มาคือพัดลมนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูของคาวกันนะคะ แล้วก็พวกกล่องถุงต่างๆนะ หลอดขวดมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ หรือเพื่อนๆมีแหล่งอะไรที่น่าสนใจกว่านี้บอกเราได้นะ อยากให้เรารีวิวหรือไปดูอะไรเป็นพิเศษก็บอกได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะ ครั้งหน้าแบบถ้าอยากเจออีกอยากดูคลิปนี้อีกหาไม่เจอแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณที่รับชมจนจบเลยนะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ ไปก่อนนะ